การตั้ง Relay Output นะครับ กดโอเค เลือกที่ ห้า Complete Setting เลือกที่ ห้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ Input slash Output เลือกที่แท็บ Relay นะครับ จะเจอ R หนึ่ง R สอง R สาม นะครับ เราเข้าไปดูได้นะครับ R หนึ่ง Config R หนึ่ง Assignment เป็นอะไรไว้นะครับ กดโอเคเข้าไปดู เป็น Operate State Fault นะครับ หรือว่า No Drive Fault เป็นรีเลย์ที่โชว์สถานะ Fault นะครับ ตัวนี้ R หนึ่ง หรือเราสามารถตั้งอย่างอื่นก็ได้ครับ ตามที่ต้องการนะครับ ส่วนต่อไปเป็นการตั้งรีเลย์ R สอง นะครับ ส่วนใหญ่จะตั้งเป็นสถานะ run นะครับ ก็มาที่ R สอง Configuration กดโอเคนะครับ R สอง Assignment นะครับ เป็น Not Assign อยู่ กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลือกที่ Drive Running นะครับ ตอนนี้ Relay R สอง จะทำงานหรือ Close Contact ในขณะที่ Drive ขึ้น Status Run นะครับ